ทาฤติยินดีมีความพอใจ กะสมาได้อดทนภาคเพียรถ้ามาระงับใจไม่เบียดเบียน ช่างแนบเนียนไม่ขโมยอสัตตยาเสาจะบริสุทธิ์ใจกายแน่งนายอินทรียานิคารา ปราบอินทรีย์ทั้งสิบให้ชนะสัตตยาความจริงไม่ทิ้งกัน วิทยาปรัชญาความรู้ซึ้งควรคำนึงถึงวิชาว่าขยัน อโกรธาควรละทิ้งพลันแสนสุขสันมันในหลักธรรมเอ่ย
สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันที่ 3 ซึ่งเป็นการสอนชดเชยในวันเสาร์นี้นะคะ เราอยู่กันเรื่องพิธีกรรมของศาสนาฮินดูนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดู หรือเรียกสั้นๆว่าศาสนาฮินดูนั้นมีพิธีกรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ พิธีกรรมแรกก็คือพิธีสราดนะคะ อ่านว่าสราด เป็นพิธีบูชาบรรพบุรุษที่ล่วงลับ พิธีที่สองคือพิธีสังสการ อ่านว่าสังสการ เป็นพิธีสำหรับคนในวรรณะพราหมณ์ กษัตริย์ และแพทย์ ซึ่งประกอบด้วยพิธีต่างๆที่ทำให้บริสุทธิ์ เช่น พิธีคลอดบุตร พิธีตั้งครรภ์ เป็นต้น ในส่วนของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนรับรู้แค่2พิธีกรรมเท่านั้นนะคะ ขอให้นักเรียนจำให้ได้ด้วย ต่อไปนะคะ เราจะมาตรวจแบบฝึกหัดในหน้า 50 กัน นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ข้อ 2 ใหญ่นะคะของหน้า 50 คำสั่ง อ่านข้อความแล้วเขียนชื่อพิธีกรรมและศาสนาให้ถูกต้อง หมายความว่านักเรียนจะต้องอ่านข้อความในกรอบสี่เหลี่ยมที่โจทย์ให้มานะคะ แล้วก็สรุปวิเคราะห์ว่าเป็นพิธีกรรมอะไรของศาสนาอะไรนะคะ ถ้านักเรียนมีปัญหาเรื่องการอ่านเนื่องจากว่าปิดเทอมไปนานนะคะ ให้นักเรียนเอานิ้วชี้ขึ้นมาอ่านพร้อมคุณครูให้เอานิ้วชี้ชี้ที่ตัวอักษรตามคุณครูด้วยนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมแรกมีใจความว่า เตรียมสิ่งของถวายทาน อาราธนาศีล และสมทานศีล กล่าวคำถวายสังฆทาน ถวายของแก่พระภิกษุ กรวดน้ำ และรับพร จากข้อความดังกล่าวนะคะ นักเรียนสรุปว่าเป็นพิธีกรรมอะไร ตอบ ถวายสังฆทานหรือการถวายสังฆทานนั่นเองนะคะ และแน่นอนว่าการถวายสังฆทานนั้น เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธ หรือว่าเป็นพิธีกรรมของศาสนาพุทธนั่นเองนะคะ ต่อมาในกรอบสี่เหลี่ยมที่2กล่าวคำปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลเลาะห์และท่านศาสดามุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์ ชำระร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์ จากข้อความที่คุณครูอ่านให้ฟังนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมอะไร ตอบ พิธีปฏิญาณตนนะคะ ของศาสนาอิสลามนั่นเอง ต่อมานะคะในกรอบที่3รับขนมปังซึ่งหมายถึงพระวรกาย และไวน์ซึ่งหมายถึงพระโลหิตของพระเยซู เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนเลือดเนื้อร่างกายของพระองค์ในการไถ่บาปให้มนุษย์ ทายสิคะว่า เป็นพิธีกรรมอะไรนะคะ เป็นพิธีกรรมศีลมหาสนิทของศาสนาคริสต์นั่นเอง คุณครูให้เวลานักเรียนตรวจสอบความถูกต้องนะคะ 5 วินาที ในการตรวจแบบฝึกหัด นักเรียนจะต้องตรวจคำถูกด้วยนะคะ คือต้องเขียนให้ถูกด้วย แล้วรบกวนนักเรียนตั้งใจเขียนตัวบรรจงด้วยนะคะ เพราะว่าคุณครู ยกตัวอย่างให้ดูหรือว่าเขียนให้ดูในสไลด์แล้ว ต่อไปนะคะเรามาเฉลยหน้า 51 และ 52 กันนะคะ ในส่วนของการบ้านหน้า 51 และ 52 เนี่ยคุณครูให้นักเรียนทำแค่ข้อเดียวนะคะทำแค่ข้อเดียว แต่คุณครูจะเฉลยให้ 2 ข้อ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณครูสั่งให้ทำอะไรให้นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ในรูปแรกนักเรียนเห็นว่ามีอะไรบ้าง หลักการเขียนคำอธิบายภาพ 1. เราต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนว่า ในภาพนี้มันเป็นภาพอะไร อะไรโดดเด่นที่สุด เรานำเอาจุดที่โดดเด่นที่สุดมาตั้งชื่อเรื่องนะคะ คุณครูตั้งชื่อภาพนี้ว่า เด็กชายและเด็กหญิงนั่งฟังยายเล่าเรื่องวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ ทำไมคุณครูจึงตั้งชื่อภาพแบบนี้ หรือเริ่มต้นอธิบายภาพแบบนี้ ก็เพราะว่าในรูปภาพมีพระพุทธเจ้าแล้วมีพระสงฆ์ใช่ไหมคะอยู่5องค์ก็ตรงกับ เหตุการณ์นี้พอดีนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชา โดยวันอาสาฬหบูชามีความสำคัญคือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนา หรือหลักธรรมที่ทรงตรัสรู้เป็นครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5 ณ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน อีกรอบนะคะ อ่านว่าป่าอิสิปตนะมฤคทายวันนะคะ ซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8 วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาจากภาพ นักเรียนในฐานะพุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติตนอย่างไร พุทธศาสนิกชนหมายถึงประชาชนที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ แล้ววันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โจทย์ถามว่านักเรียนจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ ตอบ ทำบุญ ใส่บาตร ไปฟังธรรมที่วัดในตอนกลางวัน ไปเวียนเทียนที่วัดในตอนเย็น ได้หมดเลยนะคะ ส่วนมากวันสำคัญทางศาสนาของ ชาติไทยเราเนี่ยนะคะ หรือว่าของพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะ จะประกอบศาสนกิจเหมือนกัน หรือว่าในวันนั้นเนี่ย ส่วนมากแล้วชาวพุทธหรือพุทธศาสนิกชนของเรานะคะ ก็จะทำบุญใส่บาตร อาจจะมีปล่อยนกปล่อยปลาได้นะคะ ในชีวิตจริงเนี่ย ถ้านักเรียนตอบแบบนั้นคุณครูก็ให้ถูกนะคะ เพราะถือว่านักเรียนเป็นคนที่ ช่างสังเกต แล้วก็รู้จักปรับตัวกับสถานการณ์ คำตอบไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูทุกคำนะคะ ขอให้เป็นคำตอบที่มันไปในทิศทางเดียวกัน ไปเวียนเทียน ไปทำบุญนะคะ ไปฟังธรรม ไปฟังเทศน์ ได้หมดเลยนะคะ คุณครูผ่านนะคะสำหรับคำตอบตัวอย่างคำตอบในหน้า 51 ของข้อ 3 ใหญ่นะคะ ต่อไป เป็นรูปภาพโบราณสถานนะคะ อะไรนะ โจทย์ข้อ 4 ใหญ่บอกว่า ติดภาพหรือภาพวาดศาสนพิธีหรือพิธีกรรมทางศาสนาที่นักเรียนเคยเข้าร่วมปฏิบัติมา1พิธีแล้วเขียนบันทึกข้อมูลแต่ในนี้เขามีให้อยู่แล้วนะคะ คนผลิตหนังสือน่าจะสับสน เขาถามว่าพิธีกรรมนี้คืออะไรอ่ะมี คล้ายๆลักษณะโบราณสถาน โบราณสถานคือเคลื่อนที่ไม่ได้โบราณวัตถุคือสถานที่ที่เคลื่อนที่ได้นะคะ พิธีกรรมนี้คือการเวียนเทียนถ้านักเรียนตาดีๆนักเรียนจะเห็นว่าเขาถือเทียนกันด้วยแน่นอนว่าต้องเวียนเทียนการเวียนเทียนเป็นพิธีกรรมของศาสนาพุทธหรือพุทธศาสนาของเรานะคะสถานที่ประกอบพิธีกรรมนี้คือ วัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่ ก็น่าจะเป็นวัดถ้าตอบวัดคุณครูก็ให้ถูกนะคะ ต่อมานะคะเป้าหมายของการประกอบพิธีกรรมนี้คือเป้าหมายกับวัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์เป็นเรื่องเดียวกันนะคะ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระกรุณาคุณพระวิสุทธิคุณและพระปัญญาคุณของพระพุทธเจ้าที่มีต่อมนุษย์ ขั้นตอนการปฏิบัติคือตอนเช้าทำบุญตักบาตรที่วัดรักษาศีลฟังพระธรรมเทศนาและเจริญภาวนาตอนค่ำประชาชนมาร่วมพิธีเวียนเทียนโดยมาพร้อมกันที่หน้าพระอุโบสถ ในขณะที่เวียนเทียนให้ระลึกถึงคุณธรรม ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วเขาถามว่าประโยชน์ที่ได้รับก็คือประโยชน์ที่นักเรียนได้รับจากการไปเวียนเทียนคืออะไรนะคะ พุทธศาสนิกชนได้บำเพ็ญตนและสืบต่อพระพุทธศาสนาให้ดำรงคงอยู่อย่างถูกต้องเพื่อประโยชน์สุขต่อตนเองและผู้อื่นหรือนักเรียนจะตอบให้สละสลวยว่ามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยก็ได้นะคะมันจะดู ฮาหลูฮาลากว่านะคะหรือว่าดูครอบคลุมกว่าด้วยนะคะ ความรู้สึกที่ได้ปฏิบัติอันนี้นักเรียนตอบได้ แล้วแต่นักเรียนคิดเลยนะคะจิตใจสงบมีความสุขรู้สึกสบายใจนะคะ แต่การไปประกอบพิธีกรรมต่างๆที่วัดนะคะงด ใช้คำว่าสนุกสนานนะคะเพราะว่าชาวพุทธของเราต้องสำรวมนะจ๊ะ ถ้านักเรียนตรวจไม่ทันหรือว่านักเรียนฟังคุณครูเฉลยไม่ทันแน่นอนไม่มีใครฟังคุณครูพูดทันหรอกนะคะ นักเรียนก็จะต้องย้อนกลับมาตรวจสอบใหม่ถามว่าต้องลอกทุกคำพูดที่คุณครูเฉลยไหมไม่ต้องนักเรียนสรุปแล้วก็ตอบมานะคะนักเรียนจะต้องมีความคิดเป็นของตนเองนะคะนั่นคือสิ่งที่คุณครูต้องการนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน ก็คือคุณครูจะทำไปพร้อมกับนักเรียนเลย จะไม่ปล่อยให้นักเรียนทำตามลำพัง เดี๋ยวนักเรียนจะว่าการบ้านเยอะนะจ๊ะ มุมทบทวนชวนคิดของเราหรือว่าสรุปสาระสำคัญของวันนี้นะคะ เราจะสรุปเรื่องศาสนิกชนที่ดีนั่นเองนะคะ เขาจะยกตัวอย่างมาให้2สถานการณ์หรือว่า2เรื่องก็คือเรื่องพิธีกรรมของพุทธศาสนากับพิธีกรรมของศาสนาอื่นๆนะคะ อันแรกเลยเรามาดูพิธีกรรมของศาสนาพุทธของเรานะคะ พิธีกรรมของศาสนาพุทธ พิธีกรรมเกี่ยวกับวินัยสงฆ์เช่น พิธีบวช พิธีกรรมเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน เช่น พิธีงานมงคล พิธีงานอวมงคล พิธีกรรมเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนา เช่น วันวิสาขบูชา เขาแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะ หรือว่า 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือพิธีกรรมเกี่ยวกับสงฆ์ ก็เช่น บวช ทำบุญเลี้ยงพระได้ไหมได้นะคะ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เลี้ยงพระ เราจะต้องให้พระสงฆ์ไปสวดก็ได้เหมือนกัน ก็มีพระสงฆ์เหมือนกันนะคะ ในส่วนที่2ก็คือพิธีกรรมเกี่ยวกับชีวิตประจำวันก็เช่นงานแต่งงานศพก็ได้หมดเลยนะคะ งานอวมงคลก็คืองานศพนั่นเองอวะแปลว่าไม่ดีนะคะ งานสุดท้ายพิธีกรรมสุดท้ายเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนา ก็คือวันวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาวันอัฐมีบูชา ทุกๆวันนะคะ ที่เกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนาตอบได้หมดเลยนะคะ ต่อมาแล้วมารยาทชาวพุทธหมายความว่าในวันนั้นน่ะชาวพุทธเขาทำยังไงกันล่ะนะคะ ชาวพุทธก็กราบพระรัตนตรัยที่เรียกว่าการกราบเบญจางคประดิษฐ์ กราบ3ครั้งแบมือ การไหว้ผู้ชายยืนตรงค้อมตัวลงพร้อมยกมือไหว้ ผู้หญิงก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าค้อมศีรษะและย่อตัวลงพร้อมยกมือไหว้ ก็คือมารยาทชาวพุทธ มารยาทชาวพุทธก็มีการกราบการไหว้ การไหว้ก็มี3ระดับเรียนแล้ว ตอนป.3 นะคะ คุณครูก็สอนแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถเอามาตอบได้หมดเลย ในช่องสุดท้ายนะคะ การพัฒนาจิตตามแนวทางของพระพุทธศาสนา แปลไทยเป็นไทยว่าการพัฒนาจิตคือการทำให้จิตใจสงบมีสมาธินั่นเอง เราจะทำอย่างไรล่ะ ถึงจะพัฒนาจิตได้นะคะ ก็คือการสวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตา การบริหารจิตและเจริญปัญญา ก็คือการนั่งสมาธิ การฝึกสติและสมาธิในอิริยาบถต่างๆ การฝึกสมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งเอามือขวาทับมือซ้ายแล้วก็หลับตาคุณครูเคยบอกแล้วนะคะ เราอาจ บางพระสงฆ์บางท่านนะคะ ถ้าเป็นสายปฏิบัติก็อาจจะใช้วิธีการเดินก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ นักเรียนก็ตั้งสติ แล้วก็กลับมาตรวจสอบในส่วนของพิธีกรรมของศาสนาพุทธนะคะ เป็นแค่คำตอบที่คุณครูยกตัวอย่าง ไม่จำเป็นต้องตอบเหมือนคุณครูก็ได้ แต่ขอให้ตอบไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ต่อมาเรามาดูพิธีกรรมของศาสนาอื่นๆกันนะคะ ในที่นี้คุณครูยกตัวอย่างศาสนาคริสต์นะคะ ศาสนาคริสต์พิธีกรรมของเขาก็คือ 1. ศีลล้างบาป หรือศีลจุ่ม 2. ศีลกำลัง 3. ศีลมหาสนิท และ 4. ศีลล้างบาปนะคะ พิธีกรรมของศาสนาอิสลาม พิธีปฏิญาณตน พิธีละหมาด พิธีซะกาต พิธีถือศีลอด และพิธีฮัจญ์เราเพิ่งเรียนไปนะจ๊ะ พิธีกรรมของศาสนาฮินดูก็คือพิธีสราดและพิธีสังสการนั่นเอง และเราเดินทางมาถึงที่หน้า 55 และหน้า 56 แล้วนะคะ เราจะเรียนจบเล่มแล้วนะคะนักเรียน คุณครูก็ฝากงานไว้นะคะ ในแบบทดสอบที่ 4 ที่หน้า 55 และหน้า 16 สองหน้าเหมือนจะเยอะแต่จริงๆแล้วนักเรียนแค่วงกลมเท่านั้นนะคะ นักเรียนก็อ่านโจทย์แล้วก็ตอบคำถามก็คือวงกลมลอง นักเรียนลองฝึกตัวเองลองทดสอบตัวเองดูว่าที่เรียนมานะคะ เรามีความรู้แค่ไหน 10 ข้อนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนมีความรู้ นักเรียนทำตามที่คุณครูบอกนะคะทำตามขั้นตอนที่คุณครูบอกดูวิดีโอ อ่านหนังสือ นักเรียนจะต้องตอบได้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 7 ข้อนะคะ 7 ข้อ เดี๋ยวคาบต่อไปเราจะมาเฉลย คุณครูจะมาเฉลยนะคะ ว่านักเรียนนั้นตอบถูกกี่ข้อนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ